มาทางด้านสองพี่น้อง หลังจากที่ถูกพ่อไล่ออกจากบ้าน เพียงใจก็ท้องใกล้ที่จะคลอดมาทุกวันแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
อ้าวเป็นไรเลยเพียง
โอ้ย
หนามเกี่ยวพุงเขาไง
ใครจะไปเดินที่หนามเกี่ยวพุงล่ะพี่
เป็นไรอ่ะ
โอ้ยพี่จวน
ฮะ
เขาปวดท้องอะสิ
ปวดท้องนู่นในศาลาเลย
โอ้
เข้าไปเลยแต่ไฟไม่มีนะ
มันไม่ได้ปวดอย่างนั้นนะสิพี่จวน
เป็นยังไง
โอ้ย
อะนั่งนี่ก่อน
พี่จวน มันแปลกๆว่ะแก
แปลกๆยังไง
เฮ้ยพี่จวนหรือว่า ฉันปวดท้องจะออกลูกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม โอ้ย
อีเพียง
โอ้ย
อี เหอ ด่าที
เหออะไรเล่า
คนท้องตั้ง9 เดือนเขาถึงจะออกทีนี่มึงท้องได้กี่เดือนเอง
7 เดือน
7 เดือนมึงจะคลอดแหละ
ก็จะไปรู้ไหมเล่าข้าไม่เคยท้องนี่ โอ้ยไม่รู้ไหมเล่า โอ้ย
นี่มันไม่ได้เป็นไรหรอกกูว่ามึงน่ะนะเดินมาระยะทางไกลๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามึงเนี่ยจุกท้องเสียดท้องก็ได้นะมันทำให้มึงจุกท้องเสียดท้อง
โอ้ ย โอ้
ดังนั้นเอางี้เราเดินทางไปอีกหน่อยไปหาโรงพยาบาลเราไปให้หมอเขาตรวจว่าเป็นอะไรแล้วเราก็ถือโอกาสฝากท้องกับหมอเขาไปเลยแล้วพอครบกำหนด9
ย โอ้ ย
เดือนเราก็มาเอาท้องคืน
กิจะบ้าไงพี่จวนฝากท้องมันไม่ได้ฝากอย่างที่แกว่า
อืม
ฝากท้องนั่นหมายถึงเราเนี่ยต้องคอยไปหาหมอขอให้หมอเขาตรวจให้
อืม มึงไม่เคยนะ
ไม่เคยเขาจำเขามา
อืม
โอ้ย
ตัวจะเท่าดวงแก้วอยู่แล้ว
ปากดี
ไม่เคยวันนี้แข็งใจเดินได้หน่อยเถอะวะ
เดี๋ยวพี่จวน เดี๋ยวพี่มันค่อยยังชั่วแล้ว
เออ
สงสัยมันจะจริงที่แกว่านั่นแหละคงจะเดินมาไกลนะมันเลยเสียท้อง
ไปไปไป
งั้นจะพาฉันไปโรงพยาบาลหน่อยนะ
เออ
โอ้ย
ไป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  เออ
โอ้ย
อ้าวเป็นอะไร
โอ้ยพี่จวนโอ้ยพี่จวน
เป็นอะไร เป็นไง
คือเจ็บท้องมากเลย
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
มันปวดยังไงมันปวดยังไงขึ้นข้างบนข้างบนเลย
ปวดทั้งปวดทั้งเจ็บเลยพี่จวน
มันปวดยังไงมันปวดยังไง
โอ้ย ยังบอกไม่ถูกอะพี่
มันปวดแบบถ่วงถ่วงไหม
โอ้ย ปวดยังไงอะถ่วงๆอะ
ก็ปวดแบบต่ำลงต่ำลงไง
โอ้ย
โอ้โหกูก็ถามจะเคยออกลูก
พี่จวนแต่ข้าปวดอย่างที่แกว่าจริงๆอะ
ฮะ เอองั้นมึงรอเอาไง
แกไปตามหมอน้ำแยหมอน้ำแยเนี่ยที่บ้านแม่บ๊วยไปตามหมอน้ำแยมาเลย โอ้ย โอ้ยพี่จวน
เออ
โอ้ยฉันเจ็บท้องอะเจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ยปวดด้วยโอ้ยหมอมายัง
มาแล้วมาแล้ว
ไหน กินจะผูกคอตายหนีจะหรือไงเนี่ย
โอ้ยอีเพียง
โอ้ ย
กูได้ผูกคอตายกูทำอย่างนี้เนี่ยกูเคยเห็นโบราณเวลาเขาจะเอาลูกเนี่ยเขาผ้าขาวม้าไปแขวนแม่คืนไว้กัไปและให้คนท้องจับดึงแล้วก็เบ่งเด็กมันถึงจะออกทีนี้ไม่มีขื่อไม่มีแปรกูเลยเป็นขื่อมาเป็นแปรให้มึงเนี่ย
โอ้ ย โอ้ แล้วฉันต้องทำยังไงเล่า
มึงก็จับไว้นะพอ
จับงี้เหรอ
มึงก็จับไว้แล้วพอกูนับ1
โอ้ ย
2 3มึงก็ดึงแล้วก็เบ่งนะแต่ว่ามึงดึงมาเบานะ
ดึง ทำไมอ่ะ
มันเป็นไม้แปรหน้าสามอาจจะหักได้
โอ้ย
อ้าวนับ
โอ้ย
1 2 3เบ่ง
ฮึบ
สองคนจะเบ่งไม่ออกก็แย่แล้วโว้ย
โอ้ย
เอาไหม
ไม่ออกเลย
1 2 3
ฮึบ
อีเพียง
จ๋า
จวนยัง
ยังเลย
กูจวนแล้วนะ
พี่จวนฉันเป็นคนออกแกจะมาออกแทนได้ไงเนี่ย
ถ้ามึงออกซะก่อนกูเลยถ้ากูออกมาแล้วเหม็นหึมเลย เอา 1 2 3
โอ้ ย ฮึบ
เบาเบาเบาอีก
โอ้ยพี่จวนโอ้ยพี่จวนไม่ออกเลย
ตายซะมั้งกู
มีเรื่องไหมเนี่ย
อีเพียง
โอ้
กูลืมนึกไปว่ะ
ย โอ้
ไอ้ลูกลิเกเดียวกันมันจะออกมาได้นะอีแม่ต้องร้องอะไรต่ออะไรซะหน่อย
ย โอ้ย ร้องยังไงเล่า
ก็อย่างเช่นปวดปวดท้องร้องคางไม่มีใครหนุนหลังเห็นที่ต้องตายแน่ๆ
โอ้ย โอ้ย งั้นแกร้องหน่อยข้าเบ่งเอง
เฮ้ยไม่ได้
โอ้ยพี่จวน
เอาจับไว้
โหดแน่นะ โอ้ย หัวออกปวดโอ้ยโอ้ย
อ๋ออีเพียง
โอ้ย
กูตายซะมั้ง
ก็ปวดท้องอ่ะ
จะหมุนทำไมเราก็ถือดึงเฉยๆเนี่ย
โอ้ ย โอ้
เอาร้อง
ย หัวออกอดโอ้ย โอ้ยดิน ปวดสุดเหลือ จึงเหงือกรินโอ้ย ไม่ปวดแทบสิ้นเสียงสั่ง โอ้ย ปวดเหมือนใจ จะหลุด ปวดเสียงจนสุด กำลัง
และแล้วเพียงใจ ก็คลอดลูกออกมาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
นึกว่าควันอะไร โอ้มึงวิ่งมาควันกบเลย
อะไรครับคุณน้า
ไอ้หนูเป็นตัวอะไรเนี่ย
ส่งมาครับคุณนา
ส่งม้า
ครับ
ตำรวจ
ไป
ส่งม้าใหม่
ไม่ใช่ม้าเม็ดอย่างนั้นครับคุณนาม้าตัวครับคุณนา
จริงเหรอคุณน้อง
ครับคุณนาครับ ฝากไว้ด้วย
ไม่มีง่ายแล้วม้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยบ้าไงลิเกเด็กสอนรามมาเล่นมงเล่นม้าไม่ได้หรอก
เหรอ
ตำรวจเยอะไม่มีที่นี่ไม่มี
รู้ได้ไงไม่มี
หามาชั่วโมงกว่าแล้วไม่มีเลย
เจ้า
จะหามาทำลายอะติคุณนา
เคยไปทำลายที่ไหนมั่งเหรอ
เอาก็ ไปเผาเอามาเผา เผาไว้ในห้องแคบๆเดี๋ยวถ้ากลิ่นมันออกไปแล้วมันจะไปโดนมันจะเป็นมลพิษที่ไม่ดี
เออ
ครับผมก็นั่งเผาของผมคนเดียว
แล้วเป็นไงมั่งล่ะ
เฮ้ย ไปแล้วนะ
จ้ะ
กูต้องเชื่อมึงเพราะอะไรเนี่ย กูจะไปอยู่แล้วเนี่ยฝากดูด้วย
เอาเป็นหลวงตาไม่ใช่เหรอ
เป็นหลวงตาสิ
แล้วออกมาทำไมเป็นไม้เหรอ
จะออกมาเนี่ยเดี๋ยวกลัวแม่บวยเขาลืม ก็จะออกมาเล่นนะแม่เขาจะรู้ว่าเนี่ยเบลนะเบลมานะ
โอ้ได้อีกซองหนึ่งอีกแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เบาๆหน่อยเว้ยอันนี้น่าจะดีกว่าเว้ย
ลองเขย่าสิ แบงค์พัน
เดี๋ยวไปดูก่อนพี่ไปละเดี๋ยวออกอีกนะแม่เดี๋ยวออกอีก
เอาออกอีกเขาวเนี้ยกักไว้ ออกยากออกเย็นจังเลยไอ้หลานเอ้ย ไหนดูหน้าตาที่จะเป็นยังไงนะ เป็นเรื่อง นึกว่าท้องกับใคร ท้องกับม้า หลงไปโทษพ่อเพราะจะเป็นแทบตายแก เป๊ะทุกอย่างเลยนะเนี่ย เอ้ยบอกแล้วอย่าเล่นกับม้าอย่าเล่นกับม้า เรียบร้อย ไม่ได้ให้มันเห็นไม่ได้แล้ว
พี่จวน
เอาเป็นเรื่องแล้วเอ้ายังไงเลยเพียง
พี่จวน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ฉันคลอดลูกยังเนี่ย
คลอดแล้ว
โอ้ย ฉันคลอดลูกแล้วเหรอพี่
เออ
และลูกฉันแข็งแรงดีใช่ไหม
โอ้โหลูกมึงน่ะโคตรแข็งแรงเลยล่ะ กลัวทวิงเนี่ยไวกว่ามนุษย์แน่
ขนาดนั้นเลยหรือไง
เออมันต้องแข็งแรงที่วะ
แล้วลูกฉันเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายอะพี่
กูไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียวอะ
พี่จวน
อะไร
ลูกจะไม่คนจะมาเรียกเป็นตัวได้ยังไงเล่า
ลิเกมันก็อยากเป็นตัวทั้งนั้นเนี่ย ตัวกระล็อกกระแลกตัวตลกอะไร
แล้วลูกฉันหน้าตาเหมือนใครอะพี่
กูว่าไปทางข้างพ่อมันว่ะ หายแล้วไปแม่มทั้งหมดเลยอะ
แล้วพี่จวนรู้เลยเหรอจ๊ะว่าใครเป็นผัวของเพียงใจน่ะ
กูตอนแรกก็ไม่รู้หรอกพอออกมาเนี่ยมันชัดมาก เป๊ะเลย
แสดงว่าลูกของฉันน่ะ มันต้องหน้าตาน่ารักมากแน่ๆเลยใช่ไหม
มันก็อย่างนี้
ฉันขออุ้มลูกหน่อยได้ไหมพี่
ว่าหน้ามันน่าจะยาวกว่านี้ได้อีกอะ
แกชอบว่าลูกฉันอีกแล้วนะ
อ้าวแล้วเด็กโตหน้าไม่ยาวขึ้นไง
ฉันขอกอดลูกให้ชื่นใจหน่อยนะ
โอ้ไม่ได้กูเดี๋ยวกูพาลูกมึงไปล้างตัวก่อนมึงนอนเอาแรงก่อนนะเดี๋ยวอุ้มลูกแขนเขินอ่อนลูกมึงล่วงไปทำไง
ทำไมอ่ะ ก็เป็นลูกฉันนะฉันอยากเห็นหน้าลูก
เออมึงนอนไปก่อนเถอะ
ลูกต้องกินนมฉันด้วยฉันขอเห็นหน้าลูกให้ชื่นใจ
มึงนอนไปก่อนเถอะมึงเชื่อกู
พี่จวน
เออ เถียงกูทำไมวะ
แกพูดแบบนี้ แสดงว่าลูกฉันมันต้องหน้าตาน่าเกลียดแน่ๆเลยใช่ไหม ถึงจะเป็นยังไงอ่ะมันก็เป็นลูกฉันนะพี่จวน ฉันอุ้มท้องมาตั้ง7 เดือน ฉันอยากเห็นหน้าลูกนะพี่นะขอให้ฉันได้กอดลูกให้ชื่นใจหน่อยนะพี่จวนนะ
เออ ยังไงเป็นกันเว้ย มึงไม่รู้วันนี้วันหน้ามึงก็รู้อยู่ดี
สิ
มึงก็ แข็งใจไว้เว้ย อ้าวเนี่ย
ถึงจะเป็นยังไงอะมันก็ลูกฉัน
ลูกมึง
พี่จวน ลูกไม่
เพียงใจถึงกับตกใจครับ
เดี๋ยว
ทำใจไม่ได้ ถึงกับเป็นลมไปเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เฮ้ย ไม่ดูก็อยากจะดู ดูแล้วเป็นยังไง ดูแล้วมึงก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นไรเป็นสักคนหนึ่งลูกมึงจะอยู่กับใคร กูจะอยู่กับใคร เฮ้ย กูพี่มึงเนี่ย กูพูดเนี่ยเชื่อกูฟังกู กูไม่อยากทำร้ายมึงหรอก มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ไปเดี๋ยวประจำแม่มซะเนี่ย ลุก
จวน พี่จวน ไม่ พี่จวนแกอยู่ไหนตัวอะไรเอาไปไกลๆฉันเลย
อยู่นี่ อยู่นี่
พี่จวนแกบ้าหรือไง ทำไมแกใจร้ายใจดำกับฉันอย่างนี้ ฉันอยากดูลูก ฉันอยากอุ้มลูกฉันแกไม่เอาตัวอะไรมาให้ฉันดู
ก็ลูกมึงเนี่ย ลูกมึง มึงทำอะไรมึงก็ต้องรู้ตัวสิวะ
ลูก ไม่ ทำไม ลูกฉันจริงๆเลยพี่จวน ทำไมลูกฉันถึงไม่เหมือนลูกคนอื่นเขา นี่มันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันนะพี่จวน ฉันไม่สร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ ทำไมลูกฉันเกิดมาเนี่ยเป็นอย่างนี้ ไม่ทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ทำไมลูกฉันถึงได้เป็นอย่างนี้ ลูก ลูก พี่จวน ลูกหนู ลูกก็ มีลูกเหรอลูกทำไมลูกน่ารักจังเลย ลูกน่ารักก็ขออุ้มลูกหน่อยเยอะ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 บีเอ็มมาบีเอ็มบีเอ็ม
ไม่ใช่บีเอ็มหรอก ลูกม้าอย่างนี้ต้องเป็นฟอร์รารี่
ลูกเหรอ
บีเอ็ม
โอ้ยตายแล้วขนลูกสีขาว
ยังไม่ทันโตเลยแก่แล้วนะ
ลูกมีขนสีขาวด้วยอาจารย์จ๋าโอ้ยลูกแม่โอ้ยพี่ทวนแกดูสิลูกฉันน่ารักไหม
เฮ้ย
หน้าลูกฉันยาวเลยวีเชฟ
ใช่ไหมลูกเราเกิดมาแล้วเว้ย
มีหูตั้งตั้งด้วยโอ้ยลูกจ๋าโอ้ลูกแม่ของพระคุณของแม่ ลูกจ๋าลูกรักของแม่
ดีแล้วล่ะ
ลูกจ๋า
ยังไงก็ลูกเว้ยอุ้มท้องมาตั้งนาน
ลูก ลูกจ๋า พี่ทวน ลูกทำไม ลูกไม่ร้องเลยอ่ะ ลูกจ๋าได้ยินแม่ไหม ลูกไม่ร้องเลยพี่จวนลูกไม่ร้อง
ไม่ร้องก็ดีแล้วไงพ่อแม่จะได้มีเวลาหากิน
ไม่
ใช่ใช่ใช่
ลูกไม่ร้องลูกเป็นใบ้ ต่อไปลูกต้องเป็นใบ้อะลูกแม่
ไม่เป็นหรอก
ลูกเป็น
พูดไม่ได้
โอ้น่าสงสารลูกแม่เป็นใบ้
ไม่เป็นไรพูดได้
อุ้ยพี่จวนลูกข้าร้องใหญ่เลย โอ้ยตั้งละโอ้ยร้องใหญ่เลย ลึกหลังเลย
อีเพียง หายมึงเห็นไม่น่าอะไรนะ
อะไร
เดินมา
ลูกจ๋า อยู่ ก่อนลูกแม่ไปเอากระตังก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาอีเพียงลูกมึงไงท้องไปแล้ว
ขอให้คณะเจ้าภาพรวยๆถูกรางวัลที่2นะคะ
เอา ไม่ให้รางวัลที่หนึ่งเรา
รางวัลที่1หนูถูกเอง
เอา ไม่มีกักไว้ให้ตัวเองอีกเอา
ขอบคุณค่ะ ลูกจ๋า พี่จ๋า
เอออะไรฮะ
พี่จวน แกเงียบๆเลยจะกล่อมลูกก่อน
เอา
โอ้ไม่ต้องร้องลูกนะ ต้องร้องลูก <coughs> พ่อคุณแม่เบาๆนะคะ
มีมึงพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
แมวเมียวเอ้ย ขึ้นไปไข่บนยอดตาล
เอาอีเพียง
อะไร
ร้องผิดแล้ว
ก็ข้าก็กล่อมลูกอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวลูกมึงโตมาก็เข้าใจผิดอีก
แล้วแกจะให้ข้าร้องไง
มันไม่ใช่มึงร้องอะไรแมวเมียว
แมวเมียวเอ้ยขึ้นไปไข่บนยอดตาล
ไม่ใช่มันต้องร้องอย่างนี้นกเอียงเอ้ยแย่เขี้ยวยิงฟันนะ ไม่เข้าข้างสักตัวเอา นี่เอา
เหรอ เดี๋ยวตัดค่าตัวให้หมด
ผ่านกูอีก
<coughs> นี่แกเงียบๆเลยจะกล่อมลูก โอ้ไม่ต้องร้องโอ้ยลูกร้องใหญ่เลยโอ้อยู่อะไรนะลูกนะ โอ้หนูหิวนม โอ้เอ๋เอ๋มามะมากินนมแม่มะ
เฮ้ย รุ่นกูนี่ต้องนมกล่องแล้ว
โอ้ไม่ต้องร้องลูกมาแม่กล่อมนะ <coughs> เงียบนะ <coughs> แม่กล่อมลูก
กระโถนไหมล่ะ
<coughs> เกินแล้ว
นะ เออ มันได้อย่างนี้ดิวะ เออผัวเมียก็ถึงได้ทะเลาะกันก็อย่างนี้นะแก ผัวออกไปทำงาน ให้เมียเลี้ยงลูกอยู่บ้าน กลับมา จะได้มากินข้าวให้เมียทำกับข้าวให้กิน กลับมาเมียหลับผัวไม่มีข้าวกินก็ทะเลาะกันบ้านแตก เดี๋ยว อีเพียงเว้ย ไปนอนโรงพยาบาลดีกว่าวะ อีเพียง นี่เดี๋ยวกูเปลี่ยนฐานให้ ฐานหมดที่มึงอะ ฮะ เออ เดี๋ยวฐานหมดเนี่ย พอมีฐานเนี่ยเดี๋ยววิ่งปลอเลยอะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง เดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงนะลูกนะแม่กำลัง เอา อีเพียงแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเพียงนะ เพียงอุ้มลูกไว้ก่อนสิ <laughs> มันยากมันยาก เออ ไหนลองโหลสิ
เหรอ
เออ เรียบร้อย เล่นต่อ ได้ เป็นไง ก็เปลี่ยนฐานเฉยๆเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอาราชบุรีสิ
จริงอะ ถึงแล้วอะ ตายแล้วตายแล้ว
ก็ถึงจนจะเลิกอยู่แล้วงามไส้
เดี๋ยว โหหลับซะเพลินเลยแกก็ไม่ปลุกซะด้วยนะ
ทำไมล่ะ อย่าขยมเดี๋ยวเวทีหัก
ไม่ขนาดนั้น
กูว่าขนาดนั้นแหละ ทำไปทำมามึงนี่จะใหญ่กว่าเขาหมดนะเนี่ย
ปากดีเพิ่งลงไป5 ขีดแล้ว
ลงแค่5 ขีดมึงไม่ต้องลงอะ แต่งชุดแดนเซอร์มึงก็เป็นดาวแล้ว มึงก็ทอดแห่หรือไงเนี่ยเมื่อกี้อะ ไม่มึงดังแล้ว ถือไม่ทำไม
กราบสวัสดีค่ะ
โอ้
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทางด้านซ้าย ทางด้านขวา
ดีครับ
ทางด้านหน้า
สวัสดีจ้ะ
ทางด้านหลังด้วยค่ะ
ไม่ต้องไม่มีมีแต่กูนี่
กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ที่เคารพรักกับสวัสดีคุณแม่เจ้าภาพคุณแม่บวยด้วยนะคะ
แหมอวยใหญ่กะได้อีกซองหนึ่งที่มึงเนี่ย
ค่ะ รู้ทันอีก
เอ
<laughs> คือว่าวันนี้
อฉากแรกไม่ได้ไหว้เขาให้เราเออ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
อือฮึ
ที่ให้เกียรติสุนารีค่ะ
สุนารีมาไง
สุนารีโคราช
สุนารีราชสีมา
ราชสีมาไม่โคราชไง
ตัดเลยเดี๋ยวคณะหน้าตัดเลย
ได้ <coughs> สุนารีค่ะ
เออสุนารีจริงเหรอ
วันนี้ ใช่แล้วค่ะ สุนารีเนี่ยราชินีเพลงหวานนะคะ
เออ ราชนีเพลงหวาน
ใช่แล้วค่ะ
ขอเพลงสุนารีหวานๆสักเพลงเถอะ
ได้เลยค่ะถ้าใครอยากรับฟังขอเสียงปรบมือค่ะอย่าพอค่ะพอค่ะพอค่ะแสบแก้วหูค่ะพอค่ะคุณแม่ขอบพระคุณค่ะพอ
เออ กูยังไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย
ร้องเลยนะคะ
ขอแล้วบอกให้พอเลย
เพลงหวานๆนะคะ
อ่ะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจาก มาแล้วเกินไป
อีเพียง
บัวลอยไข่หวาน
อีเพียง
ค่ะ
มึงไปกูขอเพลงหวานๆของสุนารี
บัวลอยไม่หวานแล้วค่ะพี่
เออกูผิดเองแหละ
ค่ะ
ไอ้โง่จริงๆ
ค่ะ
เอาเพลงอื่นที่เพลงอื่นน่ะ
เอาเพลงสุนารีเลยก็แล้วกัน
เพลงดังๆเลย
ที่สร้างชื่อสร้างเสียงกับสุนารีนะคะ <coughs> 10 นิ้ว
อีเพียงอีเพียง เพลงสุนารีเขามีแต่สองมือกราบลงมึง10 นิ้วมาก่อนเลยอะนะของอันนี้เขา
สองมือไม่10 นิ้วอะค่ะพี่
สองมือก็10 นิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ว้ายไอ้ผันโง่
ค่ะ ค่ะ <coughs> 10 นิ้ว พนม
ว่าเสรีมากกว่า
แล้วก้มลงกราบ
แกเสรี
แทบบาทยาโม
อ้าว
มาวัตโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด
ไปยัง
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ สุนารี ไม่หล่อ ขอพรต่อหลวงปู่สุข
สี่เพลงแล้วก็ยัง
ขอ จงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง จะทุกข์จะทนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน
กลับมายาโมแล้ว
เป็นหลาน เสรี ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณแม่
ไอเพลงเดียวมึงร้องสี่อันเลย คุ้มเลย
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่เขาขออีกเพลงหนึ่งค่ะ
เออ
คุณแม่ชอบน้องสุค่ะ
เออขออีกเพลงหนึ่งเหรอ
ค่ะ
มึงยังจะร้องอีกเลย
หลานเสรีค่ะ
มึงจะบ้าไงมึงไปกราบทับเป็นหลานเสรี
ค่ะ
เสรีเขาอยู่สุพรรณ
เขาย้ายมาโคราชแล้ว
มึงจะบ้าแล้วเขาย้ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมา มกรา
จัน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 อังคารพุธ นี่จันอังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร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 ์อังคารพุธ นี่จันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ชั่วชะลูคานเถาะมาโลมาเจ๊มาเมียมาเม วอระกาจอกุน
ทศวรรษศตวรรษพุทธศักราช2500
มึงร้องอย่างนี้แล้วจะได้ไหมสักซองหนึ่งเนี่ยฮะ
ได้สักซองเดียวเอง ไหนมึงลองคลี่ออกมาดูสิ
ไม่บอก
อีเพียง ถามจริงๆนะ มึงจำกูได้ไหมเนี่ย จะบ้า
แหม ฉันก็ล้อเล่นทำไมจะจำพี่ไม่ได้แล้ว
นึกว่าบ้าไปซะแล้ว
โอ้แล้วมันบักแตงโม โอ้แล้วมันบักสมโอ
โอ้
นั่นละคงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
มันจะเดินลำบาก
เอ๊ะแล้วมันไม่ใช่แตงโม มันเม็ดมะยมอ่ะ มันเป็นเม็ดกลมๆสองเม็ดงา
โอ้ยเพียง ตอนแรกเท่าแตงโมกูก็ยืนแอคเลย มาเหลือเท่ามะยมแก้ว
ตาไม่ค่อยดีอ่ะ
เออ กูไม่ใช่อะไรของมึงนั่นแหละกูไม่ใช่ของมึงอะไอ้แตงโมแตงโมอะไรเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
กูรู้แล้วมึงเป็นใคร
รู้จักกูด้วยเหรอ
มึงใช่ไหม
กูใคร
ไอ้โควิด มึงอะทำเขาเดือดร้อนกันทั่วประเทศ
เออ ไม่ได้เดือดร้อนทั่วประเทศ
เอาไง
เดือดร้อนทั่วประเทศมากมากเลย
มึงจะออกไปไหม
กูไม่ออก
มึงจะออกไปไหม
เพราะกูไม่ใช่ไง
ถ้ามึงไม่ออกไป วันนี้กูจะยิงมึง
ไม่ได้เดี๋ยวโดนหูโดนตาบอด
กูจะยิงเป้ามึง
อย่า น้องๆครับ น้องๆถอยไปเลยครับ อย่าให้เราต้องใช้มาตรการเลยครับน้องๆงั้นเราใช้เครื่องยิงนะครับ เราจะฉีดน้ำน้องๆอย่า
ไม่ไหวแล้วครับเฮ้ย นิ่งไปเลยครับ
บีบคั้นกูนัก เจอระเบิดไปทีเงียบกริบเลย บ้าคนเดียวไม่ได้ซะด้วยชวนกูบ้าด้วยนะมึงเนี่ย เอ้ย อีเพียง
โอ้ย
ลุกไหวไหมนะมึงอะ
โอ้ย
แค่ปีเดียวมึงตัดชุดใหม่หลายชุดเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อีชุดเก่าเลาะจนไม่มีตะเข็บจะเย็บแล้วอะ มึงเป็นอะไรมึงยืนได้ไหมเนี่ย
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลยอ่ะ
เรื่องเลย
ทำไมมันเมาอย่างนั้นน่ะ
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหมอ่ะ
เป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจอ่ะ
ถูกใจเลยถูกใจ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ความเหงาเป็นครัวบัวครัวรบในหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวลาน
ครับพี่น้องครับ
คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาในสายตาเศร้าเศร้าส่งไปทักทายกัน หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงปาน
หนุ่มน้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงป่า
ความรักที่บ้านนะสีธัญญา อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปแล้วเดี๋ยวหัวจะหมอหล่น
เอารางวัลมาอีกแล้วครับรางวัล
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณพี่สาวครับ
ขอบคุณแม่บวยแม่บวย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่บวย
เอาได้อีกแล้วครับหน้าเวทีหนูเร็ว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาอีก
ไปโรงพยาบาลเลย
ชมการแสดงไปเลยครับ
ไม่ไปหรอก
กูบอกให้มึงไป
ไม่ไป
จะไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปกูเอาลูกมึงไปทิ้งนะ
เอา พอได้ยินคำว่าจะเอาลูกไปทิ้ง
ไม่ได้มีลูกเดียวไม่เอา
มา
เอาลูกสู่มานะเอามาสู่มีลูกเดียวลูกมา
พยายามวิ่งตามไอ้โจรพี่ชายไป